โอเคนะครับ ก็สวัสดีนะครับผม กลับมาอยู่กันในเกม แคลชออฟแคลน อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะเป็น วอลีก วันที่หนึ่งนะครับ ก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วล่ะครับ ตอนนี้ทางแคนเราก็ได้ ยี่สิบเก้า ดาวนะครับ ก็คือบ้านฝั่งตรงข้ามโหดมาก มีบ้านสิบขึ้นไปทั้งนั้นเลยครับ มีแต่บ้านสิบ ฝั่งบ้านผมจะมีบ้านเจ็ดบ้านแปดด้วยนะครับ ก็คือให้น้องๆได้ลงเล่นด้วย ก็สู้ไม่ได้เลยครับ ตามที่เห็นเลยครับ ได้สามดาวน้อยมากครับ บ้านล่างๆก็คือตีไม่ไหวนะครับ บ้าน บ้านเลเวลแปดนี่คือตีไม่ไหวเลยครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาตีบ้านลำดับที่สองนะครับ เพราะบ้านผมเป็นบ้านสิบสอง ตีบ้านลำดับที่หนึ่งไม่ไหวนะครับ ก็จะเลื่อนมาเป็นบ้านลำดับที่สองนะครับ โอเคนะครับ ก็หน้าตาบ้านที่หน้าตาบ้านลำดับที่สองก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นบ้านเลเวลสิบสองเหมือนกัน เดี๋ยวผมจะทำลายป้อมเสาลาวาก่อนนะครับ สองเสา ทำลายพร้อมกับป้อมอินทรีนะครับ ก็สูตรที่ใช้นะครับ จะเป็นโกเลมแม่มดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ อย่างแรกนะครับ ก็ปล่อยน้ำยาแผ่นดินไหวลงไปครับ ที่ปราสาทแคนนะครับ ก็จะโดนป้อมทั้งสามป้อมเลยนะครับ ปล่อยลงไปสองขวดครับ จากนั้นปล่อยน้ำยาสายฟ้านะครับ สี่ขวดนะครับ ก็จะพังลงไปหนึ่งเสา สอง สี่ขวด โอเค เสาลาวาก็จะพังไปสองเสานะครับ แล้วก็ได้ป้อมอินทรีมาด้วยหนึ่งป้อมนะครับ จากนั้นผมจะเข้าที่ ผมจะเข้าที่เสาลาวาด้านล่างนี้นะครับ ก็อันดับแรกปล่อยโกเลมลงไปนะครับ สามตัว จากนั้นปล่อยเครื่องยิงเดอะล็อกลงไปนะครับ ตามด้วยแม่มด ปล่อยลงไปให้หมดเลยครับแม่มดโอเค กำแพงพังก็ปล่อยคิง ปล่อยควีน ปรับปูนะครับ เป็นภาคพื้นดินแล้วก็ปล่อยลงไปเลยนะครับโอเค ตอนนี้ก็ทหารแคนของเขาจะออกมานะครับ เป็นมังกรสายฟ้ากับขวานนะครับ ผมก็จะแช่ไปที่มังกรสายฟ้านะครับ ก็แช่ไปอีกหนึ่งขวดครับ ก็ตอนนี้บ้านก็พังไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับปู่ของเราก็ออกด้านนอกนะครับกลางมีคิงตัวเดียวนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ปล่อยทหารให้ตีไปก่อนนะครับ เรามีน้ำยาแช่หนึ่งขวดนะครับ เดี๋ยวผมจะกด skill ของปู่เลยนะครับ ก็จะปล่อยลูกไฟออกมานะครับโจมตีที่ป้อม เดี๋ยวผมจะแช่ไปที่ ป้อมระเบิดนะครับ โอเค ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วครับตอนนี้ ปล่อยมังกรน้อยลงไปครับ จบ สำหรับไม้แรกของเรานะครับก็ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มนะครับ สามดาว ก็เจอบ้านลำดับที่สองเขานะครับ ก็สำหรับวอลวันที่หนึ่งก็ มีประมาณนี้นะครับ เจอบ้านที่แข็งมากๆเลยครับแคนฝั่งตรงข้าม ก็สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ